ผู้ชมครับแม่ค้าออนไลน์โดนเข้าให้นะครับเห็นบอกว่ามีหัวขโมยครับท่านผู้ชมครับเอากรรไกรตัดหญ้านะทุบกระจกแล้วเข้าไปในบ้านได้เนี่ยเข้าไปขโมยข้าวของหลายต่อหลายอย่างทั้งเงินสดข้าวของเครื่องใช้นะครับมูลค่าประมาณ 200,000 บาทเจ้าหน้าที่สงสัยอยู่คนคนหนึ่งท่านผู้ชมชื่อว่าไอ้กระปื้อท่านผู้ชมเพราะเคยพัวพันกับคดียาเสพติดและโอ้โหลักเล็กขโมยน้อยเนี่ยไม่ต้องสืบเพียบ วงจรปิดท่านผู้ชมไปดูภาพก่อนนะครับ ก่อเหตุแล้วครับเห็นไหมกรรไกรตัดหญ้าทุบกระจกก่อนครับเข้าไปในบ้านได้คราวนี้ก็เสร็จโจรแล้วครับเพราะบ้านหลังนี้ตอนที่ก่อเหตุไม่มีคนอยู่เห็นไหมเท้าขวาก้าวเข้าไปก่อนแล้วก็ค่อยย่อตัวลงมามุดเข้าไป นะครับ และอีกคลิปหนึ่งก็เป็นคลิปที่เมื่อมันได้ข้าวของแล้วนะครับ มันก็ออกมาประมาณ 8:30 นช่วงเช้าเห็นไหมครับไปแล้วนาหนี วันนี้ผู้เสียหายครับก็คือเจ๊แววครับอายุ 41 ปีเธอเป็นแม่ค้าออนไลน์ครับขายเครื่องสำอางแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านด้วยนะครับในชุมชนทุ่งสว่างที่อำเภอนาแกนครพนมบ้านใหญ่พอสมควรนะครับ วันนี้เจ๊แววบอกเรานะครับบอกว่าเธอดูวงจรปิดแล้วล่ะนะครับเพราะกลับมาบ้านก็ตกใจอยู่เหมือนกันเพราะโอ้โหกระจกแตกเลยแล้วก็การลื้อข้าวลื้อของเนี่ยกระจัดกระจายเลยอยู่ในบ้านเนี่ยเธอเอาวงจรปิดไปแจ้งความแล้วที่สภ.นาแก เงินสดหายไป 60,000 บาทนาฬิกาข้อมือ4 เรือนทองรูปพรรณก็หายไป มูลค่าความเสียหายครับเจ๊แววบอกว่าเอากลมๆนะประมาณสัก 200,000 บาทได้4 สิงหาคมที่ผ่านมาครับและเธอบอกว่าเธอโดนแบบนี้2 ครั้งแล้ว แต่โชคดีครับที่บ้านนี่มีวงจรปิดนะก็เพราะฉะนั้นภาพเหล่านี้ครับเป็นภาพหลักฐานชั้นดีเลย ล่าสุดตำรวจสภ.นาแกนะฮะแกะรอยจนรู้แล้วนะครับว่าผู้ต้องสงสัยรายนี้ชื่อว่านายกระปื้อนะ หลบหนีไปกบดานที่จังหวัดใกล้เคียง แล้วก็มีประวัติพัวพันกับขบวนการค้ายาเสพติดในพื้นที่ด้วย เคยติดคุกมาก่อนนะครับในคดียาเสพติด ญาตินะฮะให้ข้อมูลยืนยันนะครับว่ากระปื้อเนี่ยไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งหรอกนะครับมืดไหนก็นอนนั่นค่ำไหนก็นอนนั่นลักเล็กขโมยน้อยไม่ต้องสืบเพียบ ไม่เว้นแม้แต่ญาติพี่น้องโดนกันให้ทั่วหน้า แล้วก็มีประวัติพัวพันยาเสพติดทำงานนะครับเป็นลูกน้องคนมีสีพวกมาเฟียบางกลุ่มเพราะฉะนั้นแน่นอน มีแบ็ค มีคนหนุนหลังครับช่วยเหลือนะกระปื้อเนี่ยหนีมาได้โดยตลอดและญาติเชื่อว่าตำรวจรู้ความเคลื่อนไหวเป็นอย่างดีลองฟังญาติดูครับ
แต่กูด้วยความกูจะเก็บมันอยู่แล้ว
อืม
กูที่มาอันคุณ ที่มูลาที่มาแห้งที่สังกับเรื่องอันเปิดประตูล็อกประตูเข้าในแบบใด
เอาง่ายๆว่าขนาดของญาติพี่น้องมันก็ยังเอาไป
รถมันพ่อมันโอนให้ ไป2-3 เดือนมันก็จะไปขาย30,000 40,000รถคันนั้นเป็นแสน
อืม
แล้วมึงให้กูว่าเลยนะ
ขนาดคอมเพรสเซอร์แอร์มันยังมาเอา
โทรศัพท์กูเองแท้มันยังเอา
มันยังเอาไป
แล้วกูจะปกป้องมันให้อย่าง
ญาติโมโหมากเลยนะครับนะไม่อยากจะปกป้องแล้วนะครับมันเอาทุกอย่างจริงๆแล้วก็ยังมีพยานอีก2 ปากนะครับเห็นบอกว่าเป็นเพื่อนในกระปื้อนี่แหละเขายืนยันนะครับบอกว่าไม่ใช่ใครอื่นหรอกที่ทำเนี่ยกระปื้อเขาบอกแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเบื้องต้นตำรวจเตรียมอนุมัติศาลเพื่อออกหมายจับภายในวันพรุ่งนี้ครับ
รู้ข่าวไวเข้าใจง่ายกด Subscribe ข่าวช่อง8